อ๋อมียังปวกกินบ่แล้วนี่เนาะ
ก็บ่ควรมาแล้ว
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย
มันเราเอามาคู่ไปสิหมด
เออ โอ้ โอ้ปวก
โอมจุ่มมัน
โอ้
โอมจุ่มน้ำเลย
โอมจุ่มเลยนี่เนาะ
นี่แหละก็จะเกี่ยวกับตัวนี้แล้ว
มอเตอร์ใหม่แล้วนี่
ใหม่นะ
คันเฮาตั้งไว้ที่นี่บ่ได้ซั่นบ่
คือแบบนั้นบ่ ก็อิงตามแต่มันเราคือแบบนี้ก็ได้แต่มันเอามักแบบนี้หั่น
แต่สำหรับเฮาอยากให้ตั้งนะ เฮาอยากให้ตั้งเพราะหยังเพราะว่า บาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบางทางเทิงก็มีทางล่างก็มีบาดนี้เนาะ งานเข้าพร้อมกันได้เด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เอาเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่า ทางสร้างเฮาก็มาดำเนินการแล้วอันนี้ปรับหน้าดินพร้อมจะ เทพื้นเนาะบ้านของทางน้องวิเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม เอาน้ำกระทิงแดงไปมอบให้ทางสร้างเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถือว่าสร้างไฟเฮาก็มานำมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น่าจะเป็นทางบ่อจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกัน โอ้เฮ็ดคักเนาะนี่เนาะ ใช้แลมโบ้เด้
ไปทางให้
ไปทางให้เอายังบ่ทันแล้วบ่ซะ
โดย ยัง
โอ้เดี๋ยวเอา
มาอื่นพักผ่อนมาอื่น
สบายดีพี่น้องกันทางป้าเด้อ
สบายดี
อันนี้ก็ลูกแลมโบ้บ่
โดย
ไปทางให้จะมาจังโมงนะ
ค่ำเหรอ
ค่ำมื้อแลงมันบ่
โดย
อันเป็นนี่ได้สน้ำไหลนั่นได้แล้วบ่เราไปซ่อมแล้วบ่
ยัง มื้ออื่น
เอ้ามันสิทันอยู่บ่ซะ
น้ำก็น้ำน่ะตายแล้วมันได้กิน
น้ำตายแล้ว
โดย
โอ้ยบ่ได้ใช้ซ้ำบาดนี้
โดย
<laughs> อายคักบาดนี้เนาะ ไปทางให้เนาะไปน้ำกันบ่กับเมีย
โดยไปชงแหงเขา
เอาไปส่งเอาไปซอยเขาเจ้าบ่นี่นะ
ชงแหง
ส่งแฮง
โดย
คือไปซอยอันไปแบบเขาเจ้าหาใช่บ่
โดย
อ๋อบ่ได้แม่นเฮ็ดของครอบครัวตัวเองเนาะ
โดย
ไปซอยแฮงพี่น้องแต่ว่าเวียกของเราน่ะคือแล้วแล้วเนาะ
โดย
อันสิเว้าก็ยินอยู่แล้วเว้ามื้อนั้นก็ว่า เวียกทางให้ทางหยังแล้วแล้วมีแต่ว่าเดี๋ยวแต่ส่งแฮงให้เขาเจ้าเนาะส่งแฮงก็คือ หมู่คู่หาละวานเนาะก็ไปซอยเขาเจ้าหั่นแหละเดี๋ยวก็ ก็ต้องไปเบิดมื้อมื้อแลงพุ่นแหละนี่เนาะ ทางให้พี่น้องเอ้ย เอาวันนี้ก็เลยป้าน่ะเป็นคนรับหน้าที่แทนเบิ่งเวียกงานตัวนี้บัดนี้เนาะ
โดย
ใช่นางวิเลยซะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โดย
เอาปงลงแน่เนาะอุ้มลาย โอเคโอเคใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางป้าเพิ่นกันนี่ก็ โสดได้นี่เนาะ ยังบ่ทันได้มีแฟนได้นี่
โดย
<laughs> อายุจักปีแล้ว
บ่ฮู้
บ่ฮู้อายุ
โดย
โอ้ บ่ฮู้อายุแล้วโบนี่ประมาณเท่าไหร่30ปลายเนาะ ฮอดแล้วบ่40
โดย
เอาสาวฝากต่อไปให้ทางพ่อสร้างเพิ่นได้เอา
ไปจังได
แล้วก็อันสร้างไฟก็มาบ่
โดย
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวมาให้เพิ่นมาเบิ่งนำกัน เอาสบายดีพอเด้อ
สบายดีสบายดี
อ๋อ ใช่ในเฮ็ดคนเดียวบ่น่ะ
สองแต่ว่าปั๊บไปคนหนึ่งเฮ็ดแต่พุ่นนี่
เอาน้ำพอเด้อเอาน้ำกิน
จะแล้วก็จะแล้ว
เอาขึ้นไปให้ทางอันสร้างเพิ่นสร้างไฟเนาะ แค่นึงมานำกันสองคนใช้คนหนึ่งเด้
แม่นแล้ว
ทาสี
แม่น
โอ้ปรับได้นี่เนาะ มื้อนี้อาจจะมีแต่ปรับซื่อๆมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละ ปรับให้มันเรียบร้อยแล้วก็อยากได้น้ำมันมีน้ำอย่าโพด
คันว่ามีน้ำนี่หด มาไว้เนาะมันจังคัก
แม่นแหละเอามาป้าเนี่ยละเอียด ให้มันซึมละเอียดนะคันว่าโปมเพิ่นตายเพิ่นน่ะ โปมเสียโปมเสีย
โปมแล้ว โปมไหลแล้วเสีย นี่นะเว้าอยู่
ไดเสีย
อันน้ำประปานี่เปิดบ่ได้บ่สะปะ
บ่ได้
ฮะ
ที่นั่นช้าง
อันน้ำมันสายท่อตัวนี้น้ำบ่ได้บ่ได้ไหลบ่
ก็มันยันนะยันนะก็เพิ่นบ่มีน้ำประปาบ่จะมีว่าน้ำประปามันก็บ่มี
น้ำประปาบ่มี
มีบ่แลเบิด
มีแต่ใช้น้ำสร้างเนาะ
โดย
มีแต่เฮือนอันนั้นเพิ่นหั่นละเฮือนในน้องเพิ่นผู้หนึงอันนั้นหั่นเฮือนหลัง
มีอยู่บ่หั่น ดื่มสายยางดึงมาพี่ไปยังซะเนาะ
น้องชายเพิ่นน่ะนะ
คือว่าได้เฮือนกับเจ้าอันน่ะเนาะ
แม่นละ
คันว่านั่นยังว่าให้เราอยู่ซ่อมใดมันนี่เราบ่อยู่ซ้ำเนาะ เราไปทางให้
แบบว่าไม้แบบมันก็ตัวนั้นบ่เฮาเอามาใส่แม่นบ่ไม้แป้นนี่กอง
แม่นเอามาโลดพอ
เออๆนี่ก็แม่น
แป้นนั่นแหละแป้นอันส่วนที่เดือนละ
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวไปเลือกเบิ่งก่อนก็ได้ไปเบิ่งก่อนก็ได้เพราะว่ามันเอาตัวใดที่มันบ่อันนี้อ่ะ ตัวใดมัน พอแป้นเดือจากเฮ็ดเฮือนนี่แหละแล้ว มันเหลือตั้ง25แผ่นพุ เลือกเบิ่งพอขนาดมันตัวใดมันงามก็เอาไว้เอาตัวใดตัวที่มันหนักๆนะ เอามันแบบตัวใดมันเดะๆในจักหน่อยเนาะ ใช้ประมาณจักแผ่นพอ
ใส่เจพอวุปวกกินแล้ว
ป้ามันยังปวกกินเบ่แล้วนี่เนาะ
ก็บ่ปวกคอดมันแล้ว
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย
มันเราเอามาคู่ไปสิมัด
โอ้ โอ้ปวก เอา ไล่เบิ่งก่อน ตัวนี้ครอบอันนี้เนาะ โอ้ ประมาณ หลายอยู่ได้นี่เนาะ425แผ่น
ไม่นี่ก็สิใกล้เคียงกันหมด
แต่ว่าเฮาเบิ่งไม้เนื้อมันก็พอๆกันเนาะ
นั่นแหละ
ดึงมาก่อนเอามากปวกก่อน <laughs> ปวกกินไปเลยพี่น้องเอ้ย ใครอยู่บัดนี้เนาะ โอ้ย นี่ดิตัวนี้แหละไปจับใส่ เอาตัวนี้ตอกบ่
ออกไปบ่
โอ้เดี๋ยวหามางินนอกตัวนี้เนาะ
มันติดกันแล้ว
ติดกันนะเนาะ
ตอกตะปูได้
เพราะฉะนั้นก็เจ้าจะงินเอาเนาะ
เจ้าแม่น
หรือว่านั่นก็ มันบ่พอซ้ำกัน มีแต่ว่าอันเจ้า บัดเจ้าเทกะ
มีแต่มาจุให้มันจุบแต่นั้นแล้ว
เอาเลือกเอาโลดแผ่นใดก็เด้อ
เจ้าเจ้า
ว่ามันคอได้อยู่ดอกเนาะ
เจ้าเจ้า
เอา
ได้อยู่ก็มันไม่เนื้ออ่อนเวลาเขาตอกมันก็ถอดออกถอดเข้าได้
เลย นี่ได้ไหลเราพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่บ่ เอาขึ้นมาได้ลูกไหลไหลนะบ่าวเจ้า ฮะ
ขึ้นมาได้
เอาน้องเวียงอันนี้ไม้ก่อนเดี๋ยวจะจับแล้วก็เราว่าสิถาม
ยัง ทำได้นั่นทีมันยังอยู่หลุมนะ
ยังอยู่ลุ่มอยู่บ่ใช้มาเบิ่งเด้อฮะ
เช้านี้เราขึ้นมาแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้วป่ะ
เอานี่ใช้ช่อเสื้อเจ้าหัน ไม้ เอาไหลขึ้นนะบ่ ใช่นะ โอ้ดื้อบ่แล้วนี่เนาะ
ยันเอาขึ้นแล้ว
มาขึ้นเช้านี้เด้อ
เอาขึ้นแล้วเนาะ จะว่าเราเอาไปซ่อมอยู่บ่จักนะบ่
ซ่อมแล้ว
เอาไปซ่อม แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ต้องใช้น้ำได้พี่น้องเนาะนี่เนาะน้ำสร้างนี่แหละ พอเทพื้นนี่ต้องใช้น้ำลายเนาะ ไปเนาะ พี่น้อง โอ้เบิ่งลูกหลานเด้อตกเฮือนได้ฮะ
เอา ขึ้นมาแล้วป้าอยู่ใช่ไหน อันนี้เพื่อน
ยังว่าถ้าได้ไปชอบเนาะ
มันเป็นอะไรแต่มันคุณภาพ
มันนานเนาะ
แม่น
2 4 6 8 10มีอยู่10 ศอกพี่น้องยังขาดอยู่5 ศอกหาลูกเนาะ
ยังอยู่หาลูก
เบิดงบแล้วนำบ่เชียงพี่น้องเนาะมีแต่ว่าทางทีมงานมีกับไผก็มาส่งก่อน อ่ะไป มาเบิ่งเราปรับหน้าดินก่อน เป็นสายไฟเนาะ ไปแล้วดึงออกมาประมาณนี้แหละ
นั่นแหละ
หน้าเม็ด แล้วนี่ก็เต็มเลยทางนี้ก็ อันดินบล็อกมันเดือจากอันนี้พ่อนะ
ยันแม่นติ
เนาะเดือจากก็ยังอันเห็นของน้ำบ่เนาะ
ดินบล็อกอยู่ในนี่นะ นั่นเด้
ใช้
กับปะ
ใช้มาเบิ่งอยู่ฮะ โอ
เลยมันหมดแล้วมันหมดคุณภาพแล้ว
้ เอาวางตรงนี้ก่อนก็ได้ป้า อ๋อนี่ไหลปุ่มแบบนี้เนาะ
โอมจุ่มมัน
โอ้
โอมจุ่มน้ำเลย
โฟมจุ่มเลยเนาะ
นี่แหละก็จะเกี่ยวกับตัวนี้แล้ว
มอเตอร์ใหม่แล้วนี่
ใหม่แล้ว
ซ่อมบ่ได้แล้วนี่มันติดชื่อใหม่แล้วนี่
หลายปีแล้วนะ
มันหลายปีแล้วเนาะ
บ่ได้แล้วตอนนี้มันไปซ่อมมันซ่อมมันบ่แม่นว่าแนวซ่อมเดี๋ยวนี้ ส่วนหลายก็มันก็ ระบบอะไรมันบ่ขึ้นมันตายมันก็สิสดมันแล้ว
แต่ส่วนหลายน่ะพวกไหลปุ่มไหลน้ำจังซี่นี่เขาเจ้า ก็ว่ามันตายแล้วบ่ได้อยากให้ซ่อมเด้ มีแต่ให้ซื้อใหม่เด้อโลดเพราะว่ามัน
นั่นแหละว่าเฮาซ่อม ก็มันได้อยู่บางเทื่อแต่ความคุณภาพมันก็สิบ่คือเก่าเล็กๆน้อยๆไปเอาอีกหันใส่มาซ่อมนี่ให้ก็แตกหมดแล้ว
แม่น โอ้ก็สิเท่าไรอันนี้ราคานี่ เท่าไรล่ะ ประมาณเรายินเราว่า 7-8 แสนเนาะ 8 แสนกีบ มาเบิ่งนำกันเนาะ หนักแล้วนี่เนาะซ่อมบ่ได้แล้วนี่ซื้อใหม่เลยเนาะ ระบบ <laughs> เอา แล้วเรามาเพื่อจังหวะกันเนาะ เอายกไว้ไว้รถ เดี๋ยวนี้ได้แสมบ่ได้เลยเนาะ ถ้าว่าได้นึงว่าเฮา อันนี้หน่อย ปรับ แล้วเราก็เอาน้ำพดเลยเนาะ
นั่นแหละได้น้ำจะน้ำพดเลยให้มันแห้งให้เลย
แม่นั่นแหละพี่น้องเนาะ
นี่แหละมันว่า นั่นแหละคันเฮาบ่ได้ก็แต่ก็ยากแล้วแต่มันเฮาบ่มีน้ำก็ยากมัน
แม่น
เราว่าจะเขาจะถอกมันยังก็ยังว่า สิยากอยู่แล้วมันบ่มีน้ำ
ต้องใช้น้ำลายได้นี่
มันต้องการน้ำบัดนี้เฮาว่าสิตักเอามาเล็กๆน้อยๆมันบ่พอ ตักใส่คุกใส่หยังบ่แม่นแนวมันอยู่แล้ว มันหลาย
ก็มัน อันน่ะพ่อถ้าว่า ยกตัวอย่างนี่เด้อเฮาเว้าตีความหมายก่อนเด้ออันน่ะ ถ้าว่าจะให้ เฮาเทพื้นแล้วนี่ให้ก่อดินบล็อกขึ้นประมาณจักก้อนหนึง อ้อมเฉพาะ ก็คิดราคาเก่าแล้วว่าค่าจ้าง ก่อเป็นก้อนเดียวนะ
ขอขึ้นแต่ก้อนเดียวคือบ่
แบบว่ากันน้ำนะ
อืม
เนาะ
เออได้อยู่แล้ว
เนาะ
อืม
พอดินบล็อกมีอยู่พี่น้องเอ้ยมองเห็นแล้ว
อืม
ก็เท
บัดเฮาเอาขึ้นอันนั้นก็
ฮะ
บัด เฮาตีพาแต่ก่อนเฮาจัง เอาเลาะพาเลย
แล้ว ก็ขึ้นแล้วก็เอาไม้18ตั้งเทิงที่เป็นหยัง
อืม
จับยึดเทิง
ได้คือกันนะแบบว่าเฮามายอง
เนาะ
ยองใส่เลย
ประมาณนี้บ่
ประมาณก้อนหนึ่งนี่ได้แล้ว นี่ได้
นี่เนาะ
บ่ได้คือแบบนั้น
เฮ็ดแบบไรเฮ็ดแบบไร
มันสิสูงนี่คือแบบนี้นะนอนเลยนะ
ฮะ
นอนในนี้
แบบว่ากันบ่ให้น้ำเข้านะ
แม่นละนอนเลยนะ
ก้อนหนึ่งสำนี้ก็ได้แล้วเนาะ
แม่นละ นอนในนั่นละ
ก้อนหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ
แม่นละ แบบนั้นละ
ประมาณก้อนหนึ่งนี่ก็เรียงอ้อมเนาะ
อืม
ประมาณนั้นแหละอันนี้ ว่านี่มันเป็นพื้นเขาอยู่ตัวอย่างอยู่เนาะพื้นน้ำมันก็สิไหลลงพี่เลย
แม่นละ ก็มันตัวนี้ละกันน้ำไหลเขา บัดหลังจากนั้นละเฮาก็มา เอาใส่ผ้าแต่เท่งที่เลยล่ะมันมาตีผ้า
เอาไม้18ใส่นี่เลยเนาะยิงขึ้นไปเลยเนาะ
เออนั่นละเอาไม้ 18ตั้งก็
โอ้คือได้สายพี่น้องเอ้ย
จุดได้ละคือแบบนั้นละ
เดี๋ยวเอามีแต่ว่าเขาฝากตัวนี้นำเลยเด้อพ่อเด้อ
แบบนี้ละนอนเลย เจ้า
หลังจากเจ้าเทแล้วเจ้าเฮ็ดแบบคือเจ้านี่เลยเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ้อมมาแล้วก็จังเอาไม้18คือตัวนี้
เอาหมดนี่ละ
อ้อมเบิดนั่นแหละอ้อม
อืม ก็มันตัวนี้บ่ได้อ้อมได้ตัวนี้นะ อ้อมกันนี้นี่มานี่ก็ตีเพิ่นอ้อม
แม่ข้างหน้าบ่ข้างหน้าบ่อ้อมก็ได้
เออทางหน้าแล้วไปแล้วเขาจะสุกล้อมันยาก
แม่นๆข้างหน้าอ้อมแต่ข้างซื่อๆก็พอ
อืม อืมอ้อมแต่มานี่ละนี่มาฮอดนี่นะแต่ข้างมัน
อ้อมแต่ข้าง
มานี่
อ้อมแต่ข้างอันนี้ไล่อีดอกนี่ก็ แล้วเฮาก็ตัวนี้ก็ยามันบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าเห็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์บอกอะไรพี่น้องเนาะก็ว่าไอเดียก็นั่นอยู่แต่ว่าบ่เสียงคิดแต่แรกอะยันมันขาดบล็อก พอมาเห็นบล็อกแล้วโอ้มันเหลือหลายอยู่
ว่า
อ๋อบ่มีอยู่โอเคอยู่ซะแบบนี้เนาะ
ลายอยู่ดอกบอกเดี๋ยว
พอดีแล้วนี่พอเนาะ
แม่นละ
อ้อมเบิ่นี่
ดีเลยเนี่ยอ้อมมากับตัวนี้ ราคานี้ไปนี่แล้วอ้อมหมดตัวนี้
เลย
ตัวนี้เราบ่ได้อ้อมตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้
คันว่าคันเฮาตั้งไว้ซี่นี่บ่ได้ซั่นบ่
คือแบบนั้นบ่ ก็อิงตามแต่มันเราคือแบบนี้ก็ได้แต่มันเอามักแบบนี้หั่น
แต่สำหรับเฮาอยากให้ตั้งนะ
อืม
เฮาอยากให้ตั้งเพราะหยังเพราะว่าถ้าตั้งแบบนี้แล้วไม้18กายเทิงแหละ
อืม อืม
ยิงฝาขึ้นเลยแหละอันถ้าเฮานอนแหละฝั่งนี้มันสิเป็น มันสินอนโคโลไปเลยนะ
ได้แต่มัน
มันบ่คักปานใดเนาะ
มักตั้งก็ใช้ตั้ง
เอาตั้งเอาดีกว่าพอเด้อ
อืม
สิตั้งแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่านอนบัด เอาขึ้นผาแล้วบัดพอพื้นตัวนี้เอาเทได้เด้เนาะ
อืม
แล้วมันสิเป็นค้อนโคโลอ้อมไปเลยมันคือเกะกะแบบนึงนะบ่งามปานใดเนาะ
อืม
เอาตั้งแบบนี้แหละ
อืม
ก็ไปก้อนเดียวนะเนาะ
แม่นละ ก็มันเราคือเจ้าว่าแล้วเอาแบบนี้แล้วจะมันสิกักซากตัวนี้
แม่นเนาะ แม่นมันเบิ่งมัน
อันนี้แล้วมันเป็นพาเลยสามพาเลยแล้วมันเนียบกันขึ้นไปเลย
มันเป็นผาเรียงกันไปเลยเนาะ
คือแบบนี้แหละ
เลย เอาเดี๋ยวเพิ่มเติมตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ ว่าดินบล็อกเขาก็มีเลย ดินบล็อกมีแล้วเนาะมีแต่ว่าอัน มือเบิ่งนำกันอีกเนาะนี่ให้ทั้งพวกเป็นสร้าง
ก็มันสิยากก็สิยากแต่น้ำคือว่าแต่มันมีน้ำเราอยากเอาใส่ไประบบมันได้เรื่องตัวนี้แหละมันสิขัดของหน่อยหนึ่ง
ไม้เนี่ย มันได้เอาตัวนี้เลยเนาะ
แบบว่าเขาจะเอาใส่ให้มันลงละเอียดตัวนี้มันมีน้ำมันลง มันจะสิโยมมันเอาบ่มีน้ำมันได้มาโยนขมั่งมัน
แม่นมันต้องใช้น้ำลาย
มันต้องการน้ำหลายตัวนี้นะก็สิยากมันยากนำมาโปมนอกแค่นี้แหละ
ต้องการไป เลย
โปมนอกน้ำนี่แหละตัวนี้มันสาเหตุว่ายากบัดนี้
ต้องใช้น้ำลาย
อืม
มีแต่ว่าหมดแล้วบัดเรามาบ่แรงก็จังมาคุยเนาะ
อืม แต่แม่นเรามันกะว่าเฮาบ่ได้กะ
มาคุยเวียกแล้วเอาน้ำในให้เราสอบ
บ่ได้ก็มีต่อมื้ออื่นก็ได้บ่มอีกมื้อฮื้อเพิ่นก็ได้แค่เท มันเอาบ่ได้โปมนะ แต่มันเอาโปมมาแล้วแบบว่าเฮาปรับเฮาได้เนี่ยที่มันละมีแต่เฮาปล่อยน้ำเข้าไปเลยละได้
แช่ไว้เนาะแช่มาไว้
แม่นแหละเฮาแช่แล้วมื้อเช้าแล้วเฮาเทซื่อๆแล้วได้
คันว่าเป็นไปได้นี่อยากแช่น้ำมื้อนี้แล้วเนาะ
แต่มันได้โปมมันได้ยันมันบ่มีโปมนะกระโปมจะมีจะดอกอยู่บนตลาด
เดี๋ยวมันต้องซื้อไหมเนาะ
มันต้องมีแนวแรกนะเพิ่นนั่นละ นั่นแหละว่า ยากกันนะ
เอาและพี่น้องคุยเพิ่มเติมน้ำกัน
แต่ว่าอิงตาม แบบว่าอยู่ตลาดทุกมื้อนี้เป็นเครื่องจีนอิงตามรุ่นคือกันโปม
ตามรุ่นตามยี่ห้อเนาะใดก็ว่าสิราคาแบบใดเนาะ
แม่นแหละ จะยี่ห้อซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็มีราคา
โดย
นั่นแหละว่าชนิดน้อยชนิดใหญ่ แล้วบัดนี้อิงตามน้ำสร้างอีกสมมุติว่าตัวนี้มันจักเมตร สมมุติว่าตกอยู่20เมตรบ่30เมตรบ่เฮาก็เว้านำพระเจ้าโป่มขนาดอันตัวนี้ซ้ำประมาณคัน6-7เมตรนี่ก็ได้ความแฮงมันดึงขึ้นนะ หรือว่ามง10เมตร
แม่นนั่นแหละเนาะ
ได้ครับนะบางคนสมมุตินำสร้าง30เมตรเขาก็เอาความแฮงเหนืออีกจึงได้อันนี้
โดย
มันจะแก่น้ำขึ้นได้ อันนี้ก็สิบ่ปานใดดอกมันจะโป่มนี่เบิ่งโป่มตัวนี้โป่มน้อยมันบ่แม่นโป่มมันแต่มันโป่มตัวนั้นนี่แพงอีเด้อโป่มชนิดนึงนะ
มันตามรุ่นตามขนาดเนาะ
โป่มอันนั้นโป่มจรวดชนิดนึงยาวให้บ่มันยาวล่างก็แพงตัวนั้น
โอ้ผมจรวดน่ะมันยังแพง 3,000 ปลายพุ่น
นั่นก็ยังว่าอยู่เด้
ล้านปลายเท่านั้นน่ะ
ระดับล้านปลายถ้าโป่มจรวดแพง
2 ล้าน
แต่ว่าโป่มตัวนี้จักตัวนี้
แพงอยู่ตัวนั้น เนาะทางสร้างไฟเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
เราไปใส่ทางไหน
สิได้
เบื้องใด
หืม นี่บอกอันนี้คะแนนบ่ให้มันแนบตัวนี้สายไฟเวลาจะต่อย่ามันทึก นี่แป้นตัวนี้
อันนี้นี่ดอกนี่ เบื้องใดเราว่าเบื้องนั้นบ่
มีค้างตัวนี้
ฮะ
บ่นะดอกไผ่นี่
มีจักหลอกพอหลอกเดียวบ่
ห้า
มีห้าอันตัวหลอกล่างหลอกเดียวบ่
ที่เทิงสาม
สาม
หนึ่งสอง
ก่อนสิ กั้นห้องให้เราเนี่ยนะอีกห้องนึงนี่
ตัวนี้
เดี๋ยวว่า
เขาใส่อยู่ใส่ดอกข้างนอกเนาะ
ข้างนอกเนาะแต่ของในจังว่ากันเนาะ หรือว่าใส่ต่อหลอกในให้เราเลยบ่ดึงตัวนี้เข้าไปพุ่น
เออนั่น
นี่ใช้คือนี่ก็ได้พอ เพราะว่าตัวนี้มันปล่อยโล่งเลย เนาะ
ใส่อยู่กลางเลย
หรือว่าบ่ได้จังต่อบ่หรือว่าใส่ตัวนั้นบ่
หาดอกด้วยดอก
ของน้
อยู่ใช่ละลาวาวเมื่อกี้นี้อยู่ไทยบ่
อยู่นี่
อยู่นี่
ข้างล่าง
แม่นและแม่นและ
ดอกไผ่อยู่กลางนี่แหละ
เออนี่แหละใส่นี่แหละพ่อ
แต่ว่ากลางใช่ไหมเราเจ้าจะเอาใส่ให้เจ้าใส่ค้างตัวนี้ใช่บ่ใส่ค้างไงก็เพราะว่าเจ้ามันถือหัวคนแน่ ก็มันเป็นอะไร
เขาใส่ค้างหน่อยเนี่ยมันบังนะ
ฮะ
บังขาบัง
เออก็ละบังก็มันก็สิตอบได้อยู่เนาะไผ่อะ ระยะชั้นหนึ่งก็มันเฮาใส่มันก็โยดประมาณชั้นนี้พอดีแล้วนะ มันก็สิตอบพุ่งไปได้อยู่เนาะ
ไฟแบบเป็นดอกไฟพุ่มเนาะ มันโอ้มันหนุดโตนโยนอยู่แล้วเนาะ
ก็สามารถว่าละสั้นก็เจ้าเอามากระชิดมองนี่ก็สิได้อยู่นะเอามองนี่ให้มันวิดสถานที่ตัวนั้น นี่เอามาก็กระชิดแจ๋ๆ มันเอาเข้ามามันก็สิไปฮะ
ลองเบิ่งเนาะ
เออเอาระยะนั้นแหละก็สิได้อยู่เนาะ
ไอ้เพิ่นสิไปตามมันนี่เด้
ใส่ดอกเนาะไปดอกไผ่ก็เห็นอยู่ก็สิย่างตำเนาะ เห็นว่ากระโพดเนาะเนาะ
โพดแล้ว
เห็นแล้วนั่นมันตั้งอย่างย่างตำนั่น
อย่าตามดอกไผ่นะ
เพิ่นเอาไปเห็นดอกไผ่ประทุบอีกก็บ่บ้านว่าไอ้ละทางจะทุบดอกไผ่
เออและใส่นี่แหละพอดีแล้วตั้งแต่กั้นห้อง
ได้แล้ว
เราอยู่ในห้องนี้เลย เพิ่นก็ห้องน้ำเปิดห้องนอกเพิ่น ทั้งเทิงเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้เอาอยู่สิเนาะ โอเคโอเคเอาเนาะพี่น้องเอ้ยมาเลย
แต่เขา
ทางน้องเวียง
อันนั้นแหละ
สบายดีพี่น้องก็ทุกอะ
สวัสดี
เฮ็ดเวียกหยังซุมื้อนี่
บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง
อันให้เจ้าเฮ็ดแล้วเหรอบ่
บ่มีเฮ็ดให้
ฮะ
บ่มีดินเฮ็ด
บ่มีดินเฮ็ดให้ อันน่ะอัน มันได้ค่ะ
มันเฮ็ดแล้ว
มันแล้วเรียบร้อยแล้ว
โดย
อ๋อ โอ้น้องพาวนี่จนสูงพี่น้องเนาะเป็นบ่าวเลยจนเพียง ช้ำฮอดบ่เชียงเลย แป๊บเดียว อ๋อ ไปดีดอกอันนี้บ่แม่นมีผู้สาวแล้วบ่จักอันนี้ ยามีเนี่ยนะนี่ บ่มีผู้สาวมีอันใดดวงใจแล้วนะนี่บ่ <laughs> น้องเวียงเนาะ เอาละเนาะ ตามนั้นเด้อลูกเด้อ ขอบใจหลายๆ เนาะ ว่ากันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอกทางช่างอันนี้ก่อน มีแต่อันเจ้าเอาไม้ตัวนั้นแหละ จับมาโลดเด้อพ่อเด้อ มาจับตีแบบบ่โลด
คือตัวนี้ระยะแมตรหนึ่งบ่นะ บ่ฮอดแมตรก็ได้ มันมอง 80 นี่สิได้อยู่แล้วหม่องนี้เนาะ
80 ก็ได้
หม่องนี้ละ
เดี๋ยวประมาณ 80 นี่ก็ได้ดอก แต่ว่าทางฝั่งนี้เฮ็ดหน้าแมตรให้เราโลด ให้มันใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เอา เฮามีแต่เฮาไปก่อนเด้อ สาวพ่อเด้อ
เจ้า เจ้า เจ้า
เอาเนาะ ไปพี่น้องเนาะ ตัวเดินทางไปต่ออีกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ แวะวนเวียนมาเยี่ยมยามอัปเดต แล้วก็ชี้แจงบอกเพิ่มเติมที่พี่น้อง FC คอมเมนต์มาบอกเนาะ พอดีบ่เชียงเข้ามาเห็นเราดินบล็อกพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาชี้แจงบอกให้เพิ่นก่อขึ้นจักก้อนหนึ่ง แล้วก็จั่งใส่ไม้ 48 แล้วก็ตีฝาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะ ขอตัวเดินทางไปต่อก่อน คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะ ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขกายสุขใจ เบิดสุผู้สุคน บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี